Isuzu ลุยธุรกิจรถมือสองแบบเต็มสูบ มีทั้งขายหน้าเต็นท์ มีทั้งขายออนไลน์ สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูทางด้านรถแบรนด์ Isuzu นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการลุยธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยต้องบอกว่าเต็มสูบเลยนะฮะ คือด้าน Isuzu เองเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขามีเต็นท์รถมือสองของเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดช่องทางการขายออนไลน์ในรูปแบบใหม่นะฮะ วันนี้ก็เลยจะพามาไล่เรียงนะครับว่า Isuzu ปัจจุบันไปถึงขั้นไหนแล้วนะฮะ อ่ะเริ่มต้นเดี๋ยวพามาไล่เรียงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พาทุกท่านมารู้จัก Isuzu อีกสักรอบหนึ่ง Isuzu ณปัจจุบันนะครับก็คือเบอร์หนึ่งในตลาดบ้านเรานะครับ ก็คือ Isuzu D-Max นั่นเอง Isuzu D-Max คือรุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้วนะฮะทำยอดขายได้อยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดขายสูงมากนะครับ ส่วนกำไรเองก็สูงแบบสูงมากๆเหมือนกันนะครับกำไรของ Isuzu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ บวกเพิ่มมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ต้องบอกว่าทั้งยอดขายนะครับ ทั้งกำไรเองถือว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ Isuzu เนี่ยจริงๆเขามีไม่ค่อยกี่รุ่นนะครับ ก็มี D-Max นะฮะ มี Mu-X แล้วก็มีทางด้านของตัวที่เป็นรถบรรทุกนะครับ แต่ตัวที่ขายดีที่สุดก็ไม่ต้องเดาเลยนะฮะ ก็เป็น D-Max นี่แหละฮะ แล้ว D-Max เองก็คือรถรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบเฉพาะรุ่นนะ เอารุ่นแบบต่างๆของแต่ละยี่ห้อมานะครับ Isuzu D-Max เนี่ยคือรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ อันนี้คือทางฝั่งของรถมือใหม่ป้ายแดงนะฮะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของกลุ่มรถมือสองของ Isuzu มั่งนะครับ Isuzu เขามีเต็นท์ของเขาเองนะฮะ หลายท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วหรือบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ Isuzu ณปัจจุบันนี้นะครับเขามีเต็นท์รถมือสองของเขานะครับ ชื่อว่าโอมาคาเซคา ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่หกสาขานะครับ อันนี้หกสาขาเนี้ยเขาเปิดนะฮะอยู่ที่ประมาณ สอง ปีกว่าๆเท่านั้นนะครับ เรื่องนี้กันณ์ เรสซิ่งเคยทำสกู๊ปให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือทางด้าน Isuzu เนี่ยเขาเริ่มลงทุนนะครับ เอาจริงเอาจังเนี่ยย้อนไปประมาณสัก สอง ปีกว่าๆที่แล้วนี่เองนะฮะ สำหรับตัวปัจจุบันเนี่ยโอมาคาเซคานะฮะมีอยู่หกสาขา อันนี้คือฝั่งเต็นท์รถนะครับของ Isuzu นะฮะ ตัวยอดขายเนี่ยกันณ์ เรสซิ่งแอบเห็นตอนเขาฉลองยอดขายกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายไม่ธรรมดาด้วยนะครับจนถึงขั้นแบบ สอง ปีขยายบุ้มบุ้มเป็น หก สาขาเลยนะฮะ อ่าแล้วก็เป็นการลงทุนโดยกลุ่มตีเพชร Isuzu เซลนะครับ ก็คืออ่าบริษัทอ่าแม่ของ Isuzu โดยตรงเลยนะครับ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่เขาขายรถป้ายแดงนี่นะครับ Isuzu เองก็เลยกลายเป็นนะฮะเจ้าที่ต้องจับตาดูเลยนะครับ ในทางด้านของธุรกิจยานยนต์รถมือสองนะครับ เพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านของรถป้ายแดงอยู่แล้วนะครับ พอลงมาอยู่ที่รถมือสองเนี่ย ก็แหมขยับแต่ละทีก็ต้องมองกันนะฮะว่าทางด้าน Isuzu จะไปทางไหนนะฮะเพราะว่ามั่นใจว่าเขาน่าจะขายดีแบบสุดๆแน่นอนนะครับแต่มาดูณปัจจุบันนะฮะเขามีทางด้านของตัวพิเศษออกมานะครับก็คือการประมูลออนไลน์ การประมูลออนไลน์ของ Isuzu นะครับของโอมาคาเสะคาเนี่ยเขาเริ่มทดลองประมูลนะฮะเปิดผ่านออนไลน์นะครับเปิดผ่านแอปนะฮะ ก็เริ่มจากที่หนึ่งร้อยคันนะครับมีกำหนดการมีอะไรชัดเจนนะเพื่อนสมาชิกสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับก็เป็นการประมูลแบบรูปแบบใหม่เขาว่าอย่างนั้นนะครับประมูลฟรีไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเงื่อนไข ต่างๆนะฮะการเลสซิ่งก็ยังไม่ค่อยทราบนะอันนี้ดูแค่เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นการประมูลรถทั่วไปนี่แหละครับ เวลาการประมูลเองก็อาจจะเป็นประมาณว่าใส่ราคานะครับผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วเขาก็จะเป็นการประมูลแบบเรียกว่าประมูลช้านะครับ คือเพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจนะฮะการประมูลรถที่พวกเราแบบคุ้นเคยกันนะฮะก็คือไปยกอยู่หน้าป้ายอ่ะยกอยู่หน้าลานนะฮะยกป้ายอยู่หน้าลานเนี่ยใส่ราคากันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับจบนะหนึ่งคันแต่การประมูลแบบของโอมาคาเสะคาหรือว่า Isuzu เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการใส่ราคาทิ้งเอาไว้นะครับคือใครสู้ราคาประมาณไหนนะใส่ทิ้งเอาไว้เลยแล้วถึงเวลานะครับใครให้ราคาสูงสุดเขาก็จะเป็น ผู้ชนะของของการประมูลนั้นไปนะฮะก็คือประมูลทิ้งไว้ประมาณสักสองวันนี่แหละฮะถ้าใครอยากจะดูนะฮะก็สามารถเข้าไปดูผ่านแอปนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการตลาดที่น่าสนใจนะถ้าเกิดเขาเปิดอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของ อย่างที่แจ้งนะฮะว่า Isuzu เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ พวกเรารู้จักกันดีนะฮะว่าเป็นเบอร์หนึ่งในในตลาดบ้านเราอยู่แล้วนะครับอพอเขาจะขยับมาธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยการเลสซิ่งก็เลยอยากจะให้เพื่อนสมาชิกเข้ามาได้ดูกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะฮะก็จบไปแล้วนะสำหรับ Isuzu เดี๋ยวพามาดูทางด้านของตลาดยานยนต์รถมือสองบ้านเรานะครับปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบันต้องบอกว่ารถยนต์มือสองเนี่ยต้องเรียกว่าค่อนข้างจะโตเลยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยผมอธิบายให้เพื่อนฟังแบบนี้นะตอนนี้รถยนต์มือใหม่ป้ายแดงนะครับเขามีปัญหาหลายส่วนนะการขาดแคลนชิ้นส่วนนะครับการส่งมอบรถช้านะฮะรวมจนถึงพวกไอ้ดอกเบี้ยความกังวลเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นอะไรพวกนี้พอรถยนต์ป้ายแดงเขาจะเป็นประมาณนี้นะฮะคนก็เลยหันมานะครับ มาใช้รถยนต์มือสองกันก่อนนะฮะแล้วก็เออเรื่องหนึ่งสำคัญสำคัญเลยนะฮะก็คือเรื่องของไอ้รถ อี วี นะฮะคือตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันเยอะนะครับว่าจะเอารถน้ำมันดีไหมรถ อี วี ดีไหมแบบไหนดีไหมนะครับกลายเป็นสุญญากาศนะฮะหวยก็เลยไปออกทางด้านของรถยนต์มือสองนะครับมันเกิดความกังวลหลายเรื่องอ่ะเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านก็คงจะคิดคล้ายๆกันนี่แหละครับว่าเออไปเอารถยนต์มือสองมาขี่เล่นๆดีกว่าเพราะรถยนต์มือสองเนี่ยถ้าเรามองนะครับไอ้ตัวที่ราคาประหยัดประหยัดหน่อยอ่ะคือมันถูกกว่ากันครึ่งนึงเลยนะฮะกับกับรถป้ายแดงอ่ะ ถ้าคิดว่าแบบเออขี่เล่นไปอีกสักปีสองปีแล้วกันเนาะให้ตลาดมันนิ่งอ่ะเราค่อยกลับไปรถมือใหม่อะไรประมาณนี้ฮะคนส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนี้กลายว่าปัจจุบันนะครับรถยนต์มือสองก็เลยโตขึ้นมานะฮะโตในที่นี้หมายความว่ายอดขายค่อนข้างจะโตขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ละเต็นท์เนี่ยขายดีหมดนะฮะ สำหรับการโตขึ้นประมาณนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ทางด้านของเต็นท์ไหนอยู่ทำเลไหนนะครับ และทีนี้พามาดูทางด้านของกลุ่มรถยึดนะฮะรถยึดณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีเข้ามาเยอะไอตัวนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าธุรกิจยานยนต์มือสองโตมากนะครับรถยึดมีเข้ามาจำนวนมากนะครับจริงๆก็เยอะอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้วนะครับคือช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลยึดรถนะฮะก็คือ ช่วงเนี้ยเขาจะค่อยๆผ่อน คือจะไม่มีมาตรการช่วยเหลือว่าอย่างนั้นนะครับสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการช่วยเหลือมันจะมาหมดช่วงประมาณเดือนนี้แหละฮะช่วงหน้าฝนนี่แหละรถเขาก็เลยพยายามส่งส่งคืนกันประมาณนี้นะฮะใครอยากปล่อยรถยึดก็จะปล่อยกันช่วงนี้นะฮะ แต่ว่ามีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งปกตินะครับถ้ารถยึดมันเข้ามาเยอะเนี่ยรถยนต์มือสองต้องราคาถูกนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ย ความต้องการตลาดของมือสองเยอะมากนะครับรถยึดเข้ามาเยอะก็จริงแต่ว่าราคาซื้อขายด้วยเงินสดนะฮะอันนี้อ้างอิงจากราคาซื้อขายด้วยเงินสดนะแล้วก็ราคาจบที่หน้าลานก็คือซื้อด้วยเงินสดนี่แหละ การซื้อด้วยเงินสดนะครับปัจจุบันเนี่ย คือมีการขายที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับคือจบประมูลแพงนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยการประมูลนะครับก็คือเต็นท์รถเนี่ยเขาสู้กันแบบใจขาดเลยนะเพราะช่วงนี้ใครมีรถสวยๆดีๆนะไปจอดหน้าเต็นท์ได้ขายอยู่แล้วนะครับเพราะตลาดโตนะครับเขาก็เลยกล้าสู้ราคากันนะปัจจุบันนะก็เลยทำให้ราคาตัวที่เป็นเงินสดนะครับสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าไอตัวจัดไฟแนนซ์ก็คือเป็นไปตามระบบของธนาคารอยู่แล้วนะครับจัดได้เท่าไหร่เขาขายเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องถัดมานะครับของลานประมูลล่ะอยู่ยังไงนะครับลานประมูลขออนุญาตอ้างอิงนะครับข้อมูลจากทางด้านของ เอส ไอ เอ นะครับการเลสซิ่งก็สอบถามข้อมูลทางด้านของทีมงาน เอส ไอ เอ ไปนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยลานประมูลเป็นยังไงนะครับเพราะว่ารถยึดเข้ามาเยอะ แต่ว่าทางด้านของคนที่เข้ามาร่วมประมูลเนี่ยซื้อค่อนข้างเยอะช่วงนี้ซื้อเยอะมากนะครับก็คือการจบประมูลเนี่ยมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยโอ้โหจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงนะครับหมายความว่าเข้าประมูลร้อยคันเนี่ยเขาซื้อหมดร้อยคันเลยนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นอ่าช่วงที่ตลาดคึกคักมากนะครับตลาดรถยนต์มือสองนะครับถ้าใครหารถยนต์มือสองอยู่นะช่วงนี้ได้รถดีๆใช้แน่นอนนะครับแต่ว่าราคาอาจจะตึงๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่มีจังหวะ หลบเลี่ยงนะครับคืออธิบายไปให้เพื่อนฟังแบบนี้นะเวลาซื้อรถยนต์มือสองนะครับมันจะมีราคาแบบราคาร่วงนะฮะราคาร่วงของการเลสซิ่งเนี่ยหมายความว่าเราเข้าไปลานประมูลเนี่ยแล้วซื้อในราคาที่ไม่ค่อยแพงมากหมายความว่าเขาไม่ค่อยแข่งกันอ่ะไอช่วงนั้นถือว่าลดราคาร่วงนะครับแต่ถ้าซื้อหน้าเต็นท์หลายคนบอกโอ้โหราคาร่วงไปยืนหน้าเต็นท์ทำไมแพงอยู่คือเต็นท์เขาไม่ได้ขายราคาตามแบบราคาขึ้นลงนะฮะเขาขายราคาอ้างอิงจากยอดจัดคือเขาจัดได้เท่าไหร่เขาขายเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากแบบอยากได้รถแบบราคาถูกๆอ่ะไปยืนอยู่หน้าเต็นท์ไม่ได้รถถูกแน่นอนนะครับอ่ะก็ต้องไปซื้อที่แหล่งที่ซื้อได้ด้วยเงินสดนะแล้วใครนะฮะที่ไม่ได้มีเงินสดซื้อนะครับก็ท่านก็ต้องซื้อราคาเต็มนั่นแหละครับเพราะว่ารถมันเป็นยอดจัดไฟแนนซ์นะเนาะถ้าใครอยากซื้อจัดไฟแนนซ์แน่นอนนะครับว่าก็ต้องลดซื้อรถยอดเต็มนะฮะบวก แวต บวกดอกเบี้ยบวกอะไรไปก็อาจจะปวดหัวสักนิดนึงนะครับก็อย่างที่หลายท่านเห็นนะฮะว่าเขาบ่นว่าดอกแพงกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับทางด้านของ Isuzu ลงมาตลาด รถยนต์มือสองในช่วงที่ตลาดคึกคักแบบนี้นะครับผมว่าเขาคงจะมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะนะฮะก็คงสนุกแน่นอนนะครับถ้าใครที่ทำธุรกิจรถยนต์มือสองอยู่นะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้ร่ำรวยกันทุกคนว่าอย่างนั้นนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ